เพราะฉะนั้นกลยุทธ์เร่งรัดก็คือต้องใช้ธรรมะขั้วตรงข้าม หรือที่เรียกว่าปฏิปักษธรรมนะคะ เข้าไปจัดการนิวรณ์แต่ละตัวแบบเร็วๆเลย
โอ้ น่าสนใจครับ ปฏิปักษธรรมยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับ เช่น ถ้าเจอความโกรธหรือพยาบาทนี่ทำไงครับ
ก็ต้องใช้เมตตาค่ะ ใช้แบบเข้มข้นเลย สู้เข้าไป ซึ่งผลพลอยได้คือมันจะทำให้เกิดปีติหรือความอิ่มใจ ซึ่งเป็นองค์ประกอบของฌานองค์ฌานด้วย
อ๋อ ครับครับ
หรือถ้าเจออย่างกามฉันทะ ความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสพวกนี้ก็ต้องใช้เอกัคคตา คือจิตที่มันตั้งมั่น แน่วแน่ จดจ่อกับอารมณ์กรรมฐานอย่างเดียวเลย จนกระทั่งความรู้สึกทางกายมันเหมือนหายไปเลยค่ะ เหมือนเราปิดสวิตช์ไม่สนใจประสาทสัมผัสพวกนั้นแล้ว
โอ้โห ปิดสวิตช์เลยทีเดียว โอเคครับ เรื่องชนะนิวรณ์นี่เรื่องหนึ่ง แต่การเลือกเครื่องมือหรือกรรมฐานที่ใช้ฝึกนี้ก็น่าจะสำคัญเรื่องความเร็วเหมือนกัน เอกสารเขาชี้ไปทางไหนเป็นพิเศษไหมครับ
เน้นเลยค่ะ เอกสารนี่ชี้ชัดว่าการเลือกอารมณ์กรรมฐานที่มันมั่นคงแล้วก็ไม่ซับซ้อนเนี่ยคือกุญแจสำคัญเลย แล้วเขาก็ยกให้กสิณนะคะ เช่นการเพ่งวงกลมสีขาว หรือเพ่งแสงสว่าง เป็นตัวเร่งความเร็วสูงเลย
กสิณ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นวัตถุที่ชัดเจน จับต้องได้ตั้งแต่แรกเลย มันทำให้เกิดภาพติดตาทางใจหรือปฏิภาคนิมิตได้ง่ายกว่า ซึ่งภาพนิมิตอันนี้มันจะสว่าง ชัดเจน แล้วก็นิ่งสนิท มันช่วยให้จิตไม่วอกแวก ลดความลังเลสงสัยก็เลยพุ่งเข้าฌานได้เร็วกว่ากรรมฐานแบบอื่นค่ะ
เข้าใจครับ ที่บอกว่าพอเกิดปฏิภาคนิมิตแล้วต้องเพ่งไปที่นิมิตนั้นด้วยจิต100%อันนี้คือเราต้องพยายามมากขึ้นอีก หรือว่าแค่เปลี่ยนจุดสนใจเฉยๆครับ แล้วจังหวะสำคัญจริง ๆ ที่จะเข้าฌานได้มันอยู่ตรงไหนกันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ มันอยู่ตรงจังหวะเปลี่ยนผ่านนี่แหละค่ะสำคัญมาก คือพอปฏิภาคนิมิตมันปรากฏชัดเจนแล้ว แล้วก็มั่นคงแล้วนะ ต้องทิ้งอารมณ์เดิมไปเลย
ทิ้งเลย
ค่ะ ทิ้งภาพกสิณที่เราเพ่งอยู่ตอนแรก แล้วหันความสนใจทั้งหมดมาจับอยู่ที่นิมิตใหม่นี้แบบเต็มร้อยทันที แต่มีจุดที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะฟังดูขัดขัดนิดหน่อยในเอกสารนะคะ คือหลังจากที่เราพยายามมาก ๆ เลยนะ ในการสร้างสมาธิช่วงเตรียมการเนี่ย พอถึงจังหวะที่จะทะลุเข้าฌานจริง ๆ กลับต้องใช้การปล่อยวางค่ะ แบบ letting go เลย
เอ้าปล่อยวางเหรอครับ ไม่ใช่ยิ่งต้องเพ่งเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ คือต้องปล่อยวางแบบสิ้นเชิงเลย ไม่เข้าไปจดจ้อง ไม่พยายามควบคุม ปล่อยให้จิตมันไหลเข้าสู่ความสงบ แล้วก็แค่ยอมรับความสุข ความปีติที่มันเกิดขึ้นมาเอง
โห ตรงนี้น่าสนใจมากครับ มันเหมือนต้อง balance ระหว่างความตั้งใจกับการปล่อยวางให้ถูก